ครับเพราะฉะนั้นแล้ว การประชุมร่วมมือกันหรือการที่มีความเห็นพ้องต้องกันว่านายสนธิลิ้มทองกุลต้องตายนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าประหลาดใจ ไม่น่าประหลาดใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ส่วนใครจะเป็นผู้ตัดสินใจใครจะเป็นคนลงขัน หรือใครจะเป็นคนกำหนดนั้น ก็เป็นเรื่องภายในที่ผม ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้และผมก็คงจะไม่เปิดเผยนะครับ ขณะนี้ หลายกระแสพุ่งตรงไปที่ คุณวิริยาชวกุลนะครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผมขอกราบเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับ ว่าผมไม่ไม่ได้คิดและไม่ เชื่อว่าคนพวกนี้จะเป็นคนซึ่งวางแผนนะครับเพราะว่าทุกคนก็ออกมาปฏิเสธกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณวิริยาชวกุลก็ออกมาปฏิเสธ อย่างเสียงเจื้อยแจ้วนะครับแต่ผมจะฝากกราบเรียนสักนิดหนึ่งนะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับสมมุตินะครับสมมุติ ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ สมมุติจะเป็นจริงผมก็ไม่โกรธ ผมให้อภัยไปเรียบร้อยแล้ว เพราะผมถือว่าคนเรานั้นทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง อย่าไปโกรธใครเป็นส่วนตัว ถ้าจะต้องบาดเจ็บสาหัสหรือแม้ก็ต้องตายเพื่อชาติบ้านเมืองแต่ถ้าบาดเจ็บสาหัสแล้วตายแล้วชาติบ้านเมืองดีขึ้นมันก็คุ้มค่าที่จะตาย แต่อย่างที่ผมได้ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เนชั่นสุดสัปดาห์ไปว่า สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิต คือเลือดที่มันหยด จากตัวผมไหลลงสู่พื้นดินนั้น มันไม่ได้ต่างกว่าเลือดของทหารหาญ ที่ปกป้องราชอาณาจักรไทยอยู่ที่พรมแดน ไทยเขมร หรือที่ต่อสู้กับโจรแบ่งแยกดินแดนทางใต้ เพราะว่าผมก็สู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เช่นกัน และผมกลับโดน ยิงโดยคนซึ่ง ควรที่จะไปปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกับผม นั่นคือสิ่งที่ผมเสียใจมากที่สุด นะครับ และผมอยากให้บทเรียนของผมนี้เป็นบทเรียนที่จะเตือนใจ ไปกับทุกๆคนนะครับ ว่าการที่คนเรามีความคิดเห็นต่างกันนั้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมาฆ่ากัน นะครับ การยิงผมครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ตอนจบสุดท้ายให้เห็นชัดเลยว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นคนซึ่ง ต้องการความรุนแรงเลยเป็นผู้ที่หลีกเลี่ยงความรุนแรงนะครับ ไม่มีครับเราไม่มี ส่วนเรื่องราวของ คุณวิริยาชวกุลนั้นก็เป็นเรื่องราวที่คุณวิริยาได้ชี้แจงออกมา ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องซึ่งผมก็ดีใจที่ท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับ ผมเป็นเพียงแต่ว่าอยากจะฝากเตือนไปนิดนึง นะครับซึ่งเป็นสัจธรรม ที่ทุกๆคนทราบนะครับว่าคนเรานั้น โกหกใครก็ได้ แต่โกหกกับตัวเองไม่ได้เด็ดขาดนะครับมโนธรรมสำนึก ใจติดตัวอยู่จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิตจะหมดไป ก็อาจจะตายอย่างทุรนทุรายก็ได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เคยทำผิดอะไรไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมดีใจที่คุณวิริยาชวกุลปฏิเสธว่าไม่ได้ทำผมก็ อนุโมทนาสาธุให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวต่างๆนั้น ผมคงจะไม่ เล่าอะไรให้ฟังประเดี๋ยวผมจะแจกเอกสารนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ราชเลขาสมเด็จพระนางเจ้า แจ้งด่วนมหาดไทยสั่งผู้ว่าทั่วประเทศหยุดบีบขายเสื้อสกนะครับเดี๋ยวท่านเอาเอกสารไปคนละชุด แล้วท่านอ่านแล้วใช้ วิจารณญาณของท่านเองดูก็แล้วกันว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ อีกอันคือเรื่องที่ ท่านสื่อมวลชนและก็หลายๆท่านถามว่า ผมห้อยพระอะไร ถึงเกิดปาฏิหาริย์เช่นนี้ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จทั้งตำรวจที่ทำคดี ก็บอกผมว่าถ้ารวมปลอกกระสุนแล้วเวลาที่ยิงแล้วเนี่ยที่ตกในรถกระบะนั้นตลอดจนตกข้างนอกนั้นเบ็ดเสร็จ ต้องมีเกือบสองร้อยนัด กระสุนอาก้าท่านก็รู้ว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งยังยิงทะลุได้นับประสากับรถญี่ปุ่นคันหนึ่งทำไมจะยิงทะลุไม่ได้ ผมไม่ได้ไม่ปฏิเสธครับว่าผมโดนอาวุธหลายนัด แล้วก็ผมก็ไม่ปฏิเสธว่าผมไม่ได้เป็นอะไร นะครับผมโดนอาวุธนัดหนึ่งที่หน้าอก รอยกระสุน ยังเห็นเป็นรอยช้ำอยู่ นะฮะแล้วก็ไป มีโผล่ความช้ำอยู่ด้านหลัง คือช้ำช้ำข้างนอกเป็นช้ำจุดจุดเดียว ช้ำข้างหลังนี่เป็นดวงอย่างนี้เลยนะฮะ เอ่อ ผมเป็นคนที่มีพ่อแม่ครูอาจารย์เยอะ นะฮะพวกเราทุกคนสื่อมวลชนแล้วท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง ชาวพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทุกคนต่างก็ มีพ่อแม่ครูอาจารย์กันทั้งนั้นบางคนก็กราบหลวงปู่ทวด บางคนก็กราบ สมเด็จโตวัดระฆังบางคนก็กราบ สมเด็จโตวัดระฆังบางคนก็กราบ หลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อโสธรสุดแล้วแต่แต่ละคนกราบ ผมก็กราบอยู่หลายองค์นะฮะรวมทั้ง พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว ทุกองค์นะฮะรวมทั้งหลวงปู่ทวดด้วย แต่ผมคิดว่าที่สุดแล้วเนี่ย พ่อแม่ครูอาจารย์จะปกป้องเราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเราหรือไม่นั้นอยู่ที่ เราทำอะไรมากกว่า ผมถึงพูดไปหลายครั้งแล้วผมก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าผมห้อยพระ คุณงามความดี การที่ผมบาดเจ็บครั้งนี้แล้วไม่ถึงแก่ชีวิตแล้วรอดตายอย่างปาฏิหาริย์นั้น มันมีผลกับสังคมไทยบางประการซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อดี ถึงจะแลกกับเลือดของผมที่ต้องไหลลงสู่แผ่นดินผมคิดว่าถ้าสังคมไทยในบริบทนี้สามารถเปลี่ยนได้ก็เป็นเรื่องที่ดี บริบทที่ผมพูดคือบริบทคนเริ่มหันมาเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำว่าคนทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองนั้น พระย่อมคุ้มครอง ผมคิดว่าตรงนี้เป็นบริบทที่สำคัญที่สุดเพราะว่าในช่วงหลังนั้น คนไทยเริ่มห่างเหิน สัจธรรมที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กลับไปเชื่อว่าทำดีไม่ได้ดีแต่ทำชั่วกลับได้ดี ผมคิดว่าการที่ผมรอดตายครั้งนี้นั้น คงไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรที่พิเศษสุดนอกจากว่าคุณงามความดีที่ผมทำให้ชาติบ้านเมืองนั้นคุ้มครอง ผมต้องกราบเรียนนิดหนึ่งว่าในช่วงวินาทีที่ คนที่ยิงอยู่หลังรถนั้น ยิงด้วยปืนอาก้า น่าประหลาดมหัศจรรย์มากทั้งรปภผมที่นั่งข้างหน้าและคนขับรถนั้น ไม่มีใครเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวรปภที่นั่งข้างหน้านั้นชื่อนายวายุภักษ์บอกตอนหลังว่าเหมือนมีลูกปืนวิ่งอยู่รอบๆตัวผม ไม่เข้ามาถึงผมเลยนะครับ ช่วงวินาทีนั้น ผมตั้งสติและกำหนดจิต ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าผมต้อง สิ้นชีวิตไปครั้งนี้เพราะเวรกรรมในชาติก่อนที่ผมทำก็ขอให้ผมได้ชดใช้กรรมให้หมด แต่หวังว่าการสิ้นชีวิตของผมครั้งนี้ ถ้าจะมีประโยชน์ก็ขอให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นจงอยู่ได้ตลอดไปและผมขอบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็น บารมีที่มาคุ้มครองผมนะฮะอันนั้นก็คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่า ไม่ใช่เพราะว่าผมห้อยอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าพวกเราก็ห้อยกันทุกคน แต่ที่สำคัญที่สุดที่พวกเราต้องห้อยก็คือคุณงามความดีที่ต้องห้อยตลอดเวลา เพราะว่าถ้าไม่มีคุณงามความดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณห้อยก็จะไม่ออกมาปกป้องคุณนะครับ อันสุดท้ายก่อนที่ผมจะเปิดให้ถามคำถามนะครับคือ จากนี้ไปผมจะทำอะไร ก็มีข่าวลือกันมากว่าผมถอดใจ ผมจะเลิกแล้ว อันนี้ก็ต้องยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ในขณะนี้เนี่ยแพทย์สั่งให้ผมพักฟื้น เหตุผลก็เพราะว่าน้ำในหูทั้งสองข้างยังไม่เท่ากัน เวลาลุกขึ้น เวลานั่งหรือเวลาจะนอนนั้น จะเวียนหัวเหมือนคนที่หน้ามืดหัวจะทิ่มพื้น นะครับมันต้องใช้เวลาพักฟื้นผมคงต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกสักระยะหนึ่งนะครับ การพักฟื้นก็มีหลายรูปแบบ อาจจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อพักฟื้นแต่ไม่ใช่อินเดียหรือเนปาลซึ่งผมจะไป อยู่ที่นั่นแน่นอนนะครับผมคิดว่าอาจจะไป ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคยไปไหว้หลายๆที่นะครับและผมอาจจะไป ยังประเทศสหรัฐอเมริกาสักชั่วครู่หนึ่งนะฮะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงจากเหตุการณ์ต่างๆเพราะผมเชื่อว่า ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีการ แถลงข่าวของตำรวจแล้วว่าใครบ้างที่จะเป็นผู้ผู้ต้องสงสัยนะครับ ผมไม่อยากจะอยู่เป็นตัวละครในเรื่องนี้เพราะว่าผม กราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านรวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง